สองสาม
จ้าง
ครับพี่น้อง
ครับ พี่น้องมากินเนื้อย่าง
เนื้อย่างกันเด้อครับ
เพื่อน
ตัดบ่ได้ช่วงนี้ช่วงหน้าน่ะสำคัญเลยเนี่ย เอายังรถติดเนี่ย
โอ้
มีสลิมเอาหน่วยไฟได้ดึง
เอาตะเกียบมาให้ เอาไปกูเอาถ้วยมาให้กินกับตะเกียบมาก่อน
ผู้ใด
หลายคนพี่น้องเอ้ยเอาเด้อกินเนื้อย่างยามแลง
โอ้เป็นจังเขาได้ยินเลยว่าอุ่ม
เข้าอยู่
มาเลยครับเออเขาก็สิลงสองมือ
เอาออกข้างนอกที่เจ้าเนี้ย
มันหามุมทายบ่ได้มุมนี่ละแกล้งสุดแล้วพี่น้อง
เกี่ยวเอาเด้
เอากับแม่
เจ้าเจ้าเจีย เจ้าเจ้ากันอยู่
มาจัด
ฮะ
ล่างแล้ว
โอ้เจ้าคือ
เอา กินมานี่
พวกนี้แหละ กินจุ้ง
อันนี้คือ
อ่า
เลย
ไป
ซุ่มใหญ่กับแม่
ค่ะเลย
ไป
ครับมาแล้วกูจะเอาผมคิดว่าขายที่กูเอาน้อยแต่ขายคน
ตำรวจเลย
ไปจ้ะ
ได้เงินแล้วไป
จ้า เจ้าเขาออก
ไป
เจ้า เจ้าแสบกว่า ทำไมผู้
จิ้มบุฟเฟ่เลยทำยอม
สดเอาเรื่องเงิน มาหน่อย ย่องมาหน่อย
บ่เดี๋ยวไปย่องให้กินเลย
เอากินเลย ตัวเธอตัวแม่
แล้วแต่
ตัวดำๆสองตัว
ตาแตงงวงเสีย
ไอ้ปูหน่อยมาตัว
บางตัวเข้ากับมีดิ
เห็นอยู่ เออบ่ได้เอากล่อง มาพี่น้องเอ้ย
แซ่บมาก
เพื่อนนะ
คนรีวิวต้องแบ่งบัญชี เป็นแบ่งกัน
แสบเนี่ยนางลงบ่แสบมันมา
จะไปยับเขาไม่อีก
กินเสร็จก็แซ่บ
เขาลงมาใจอย่างนี้ กินลงกินลงกินเลย
อ่ะทุกไปเลย
ยา
เชี่ยมาบางทีพี่หอมพี่หอม
กินแบบนี้มัน
ย่าง
นั่นไป
กินเป็นหมา แล้วออกแล้วฉีด
ลวกไว้มัน ลวกนี่เนี่ยอย่าง
เมื่อเวลาสื่อ
สุครับแซ่บสุครับ เดี๋ยวมีตีว่าไปเอาร้านนั้น
เงี้ย
บอกไปอุดหนุนร้านนั้นนะเดี๋ยว ร้านนี้ร้านนี้ มันปักบุ้งกัน ง้อเลยทำพัก เราใจกับง้อเลย
เดี๋ยว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
จำไม่ได้ถือบวกเหี่ยว
โอ้ย
เนี่ยโอ้ยจูนี่ยังกันคือว่าบอกว่าเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ย
ว่าแล้ว
ไม่ดำว่า
ไม่รู้
ไอ้ดำว่าจะ
เดี๋ยว จำได้ว่าเมื่อเจอกันข้างๆเราไปนอนตรงกัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าไปเสียเขาเลย
มันหึงมึงเนี่ยน่ะ
เสียเส้นแล้วนะ
เห็นเด็กๆว่ามากต้องหัวงึงงังงึงงังน้ำตา
เมาเหรอบอกนี่อ่ะ
ยังมือมาถึงใส่ละ
เดินลงมาแล้ว
อันนี้จุ่มดิ
ใส่เตาน้อยใส่หม้อกระทะนี่กินแซ่บมากเลย ต้มทุกทีบ่มัก
ไปหมัก หมัก เดี๋ยวผมหมัก
อยู่มาทั้งผี
มึงก็เอาไป
เอามาม่ามาใส่แม่มาม่า
มาม่ามาใส่กันไหม ใส่ยุคนั่งกะ
ต้องคือบ่ห่อน
เออตอนนี้ก็บ่ฮ้อน
โอ้จะเอามือจุ่มในเปียงแม่คือคนมานายแท้
เพราะอันนี้ไหม
ใส่ก่อนเลย
คนห่อนก็ไฟ
ใส่เลย
บ่ฮ้อนบ่ล่ะค่ะ
ไปขีบเอาเนื้อมา แต่เนื้อได้นะ มาเอง เป็นว่ามัน
คือใส่ลงไป
ตัว
อุดหนุนเพื่อน เพราะว่าในห้องผมไม่มี
คนออกคนออก
บ้านไหน
ด้านสอท่อ
ยุคนี้
แซ่บมากนะครับพี่น้อง
มาได้เหรอ
มาได้มาเจอกันเหนื่อยแล้ว
อันนี้ ด้านในนี่ตอนของชีวิต แต่มีแต่ซุ่มเหมือนรู้จักกันมาก็ ช่วงแรก
โอ้ยมือคนตรงเลยนี่เป็น
ๆอีกบางนึงมัน พ่อบัดนี้เทั้งเงินเทั้งหลังอัน หลังคู่หวยมันเป็น วิวดีนี่พอลงไปในร่องน้ำร่องที่เขาเลี้ยงตา มันเอามันอ้ำบัดนี้
เอามันก็เป็น
มุ่งพยาบัดนี้ มุ่งลงมาปุ๊บมันล่มบ่อดวง
ทั้งปานบักซีดาเนาะ
อืม
มันอยู่เป็นร่วงกันแหละ
ล่มบ่อดวง
ต้องหา
หน้าหนาวแม่น เล็กน้อยซุ่มเหมือนสอทงสอท่อผ้ากีบไปนี่รีได้พอดีเลย เพราะว่า มันนั่น มันเอาพยาลงมาตำ
พอขยับได้ มันอ่ำมันก็ตั้งมันริม
เอามือไป ออกมาก็ได้อันนี้คือที่นั่น คือพื้นที่ของหวย
เอาสัมปทานเป็นแพทย์จ้ะ
เราต้องเป็น
หนาน้ำนี่ก็ดอก
มันมีเรื่องหางเงาอีกที่บ้าง
พี่ได้ของคุณ
ยี่ไปใส่ใส่ด่าง
ยัง
ที่
ยัง
จากสะพานลงไปพูดอยู่มาตลอดที่กันมา เดี๋ยวมันเริ่มก้อนกันแก่ที่เขาเลือดเอง
ก็เห็นข้องแสบๆไปดิ
พวก
วิ่ง แล้วมันแหงกับพันเลยดิ
เอาเครื่องปรุงมากๆครับ ถึงแล้วพี่มาม่าจำนี่
มีปัญหาอะไรๆแต่ว่าแสบเดี๋ยวก็เศร้ากินจ้ะ
โลกในจุดสื่อ
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ขอให้เจ้าภาพเป็นเจริญ
ที่เรามีการเปลี่ยนไร
เจ้าต้องเป็นขวดเข้าไป
กำไรบักเก็ตกุ้งเมื่อเลยเลยนะ
สื่อในกองขอใหญ่เดี๋ยวมันมา
ถุงเท่าไหร่ได้ ก็พี่มันก็ถูก
คือแจ้งไหนเดี๋ยวนี้มันก็ตั้งเกิดแล้ว
กำลังถึง
เขาโคตรขายอันโลละ19 20 บาท กูขายโลละ15 บาท
ว่า20 บาท
20 บาทยี่ตุ้ยมึง
ต้องผมเลย
พอได้พอรู้
ผู้ใดสิไป
เห็นไหมข่าววะดาว
เงินยกมือก่อนเลย โอ้ย
น้ำโคก
ต้องเปียกต้องห่อนพี่น้องเลย
โคกน้ำเขียว
มามา เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์อันนั้นนะพี่น้องนะเซ็นเซอร์ ไว้ตั้งหัวตั้งหัว มาพี่น้อง เชียร์อร่อยไหม
อร่อยมาก
เอาบอกด้วยแซ่บวะ
แซ่บมาก
แซ่บมากเลยมาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปใส่
บอกพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเลยพี่น้อง
เอ้
กินกัน บ้านอัมพวันเด้อ
ว้าว ว้าวชัด
เอาอิ่มแล้วพี่น้องกินมันเบิดดอก ไปกินต่อสีต่ออีกหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบบี้อีสานบ้านโคกนำเด้อพี่น้องข้าหลานหน่อยมาก ยูทูบเบอร์คนต่อไป เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องแล้วคลิปหน้าเจอกันว่าทำอะไรเนาะ
จะไป
เอาคลิปไหนผ้า <coughs> คลิปไหนผ้าให้ เก็บมะม่วง
ตื่นเต้นนี่แนวดึงดูดเลย
เอาคลิปนี้ฝากไว้สมีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว
เขาแรกเขากินปกติมึงจะถ่ายปกติ
ยูทูบเบอร์หน่อย หันไปแต่หน่อย
จะด่านิดหน่อย
จะเมียบตู้เมียบกินนะ
อ่ะไปสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
เมียบเจ้ากับเมียบกินก็